สวัสดีครับ SanMinifarm ครับเอ้ย มื้อนี้แนวใดครับมื้อนี้หลงฝูงมาครับมา มา เฮ้ยหุ่น เฮ้ย หุ่น ไป ไป ไปเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมีสายนนครับ มีฝรั่ง แม่ก้อมเอ่อขอกสายนน SanMinifarm ครับมา SanMinifarm ไปตัวหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแปดตัวครับนะ มานี่แปดตัวครับนะเฮ้ย ตะบเศร้าแล้วตะวองออกมาเที่ยงนี่บ่เห็นครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยดิ ไปพุ่นไปน้ำฝูงก็มีอ่าแม่นวลเฮ้ย เฮ้ย ไปไป เฮ้ย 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 ไปเลย ไป เฮ้ย ไปเลย ไปกับฝูงบ้านจานครับ ดีนะสิมาเองเลยครับเนาะ ไปกับฝูงบ้านจานอยู่ฝูงมาครับ ไปอยู่พุ่นก็มีแม่นวลแม่เจ้ย อ่ะ แม่นวลแม่เจ้ยแล้วก็บุญโฮม บุญโฮมแล้วก็ เอ่อ นวลเจยบุญโฮม ตัวได้อีกตัวเนาะครับเนาะ เฮ้ยเฮ้ย แม่นครับ อยู่นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดตัวนวลเจยบุญโฮมเอ้ย ขาดตัวใดอีกโนครับนะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย หาหมูครับทุกคนไล่ไปหาหมูกัน มาอยู่บนปล่อยเลยครับปล่อยโลกหมดเศร้านี่แต่ว่าเพิ่นขึ้นไปโน่นแล้วล่ะ แต่ว่าไปบ่อแยกออกจากฝูงมันจานครับเลย มาแยกตอนกลับนี่ครับ แยกมาทางโน่นปล่อยนี่ครับนะเป็นโน่นสมอนี่ครับนะ นี่จะไล่ตัดไปนี่ครับล่อหมูกันครับเนาะ หมูกำลังมา เฮ้ย อย่างเลาะไปนี่ก่อน เห็นหมูมันสิแล่นไปครับ ไปไป เอ๊นับได้ เฮ้ย นวลกับเจย ครับ บุญโฮม ตัวใดอีกตัวครับเนาะคือปอออกเลยป่าน SanMinifarm อยู่นี่สี่ตัวเนาะของเขาแม่ อีกแปดตัวนี่มีตัวใด สมโชคก็อยู่นี่ เฮ้ย อู้นกกับ เฮ้ย เฮ้ย หาหมูครับ ไปไป อ๋อเขาอีซับกันอยู่นี่ครับ ขาดไผ่ครับ ให้ขึ้นบ่ออกครับ ขาดสี่แล้วมันเหลือสามครับ หายไปตัวหนึ่งครับ จำมั่วเจ้าของบ่ได้แล้วเด้อบานครับ โอ้ครับ ลูก ลูกแม่นวล <laughs> ลืมคำแพง โอ้บ่แม่นคำแพงครับเอ่อคูณบ้านเออครบพอดี มันเจอบุญโฮมคูณบ้านอยู่พุ่นอ่า นึกอยู่ตั้งโดนครับเอ้าไปแล้วพุ่นหมูกำลังมาทางพุ่น เฮ้ย เสียงโป้งโป้งครับท่าขึ้นท่าพุ่น อัดไว้นี่ก่อนไปเอารถจักหน่อยกันครับรถจอดไว้อยู่ ขี่ลงมาอยู่พุ่นครับ ครับเอา ฟางกับพ่อมีครับฟางพอเรื่องครับนะ วันนี้อาจจะมาเคลียร์เพิ่มเติมกันเลยครับคน เล็กๆจักหน่อย ครับพ่อได้กินอยู่ เฮ้ย โอ้ได้หลายเด้อครับนี่ไม่เกี่ยว ถามเจ้าของเราก่อนครับเนาะ เราก็จะมาเคลียร์กองไว้แล้วมาขนเอาอยู่ครับเนี่ยมันมัน มาถามพอเลิกกัน พอได้เอาอยู่ครับรถหน่อยๆก็ยังดีครับ เฮ้ย เฮ้ย ไปไป เฮ้ย คุณครับหมูมากครับ ฝรั่งครับ เมยครับ หญ้า ควายงามครับมาเอาฟาง พูดครับโบกมือบายบาย บอกน้องจะไปชายแดน <laughs> ยาควายงามครับ คนฟางครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ตะมูเจ้าของครับ ไปได้แล้วไปไป พูดครับ ไป ไป มา ไป เหมยครับ เหมยหรือหมวยเหมยมั้ง เหมยครับฝรั่งลูกคน ลูกนี้ลูกเดียวกันกับสีทองครับ กินท่านี่เรียบร้อยครับ อยู่พุ่นกับแม่ครับเนาะ คอกเพิ่นเลยครับ มีแม่นวล แล้วก็เจ้ย บุญโฮม แล้วก็คูนบ้านครับคอกนั่นเป็น ลูกแม่แม่ลูกเหมือนเลยครับเนาะโคมนั่นเลยเป็นแม่นวลเป็นแม่แล้วก็ลูกลูกมานำเพิ่นก็แม่คอกกันก็ แม่นวลก็มาเจ้ยเจ้ยแล้วก็บุญโฮมบุญโฮมคูนบ้านครับเป็นคอกของเพิ่นเลย หิวนมเหรอครับบ้านนี้ ไปเรียนหลายหิวนมครับฝรั่ง ไงปะนี่มันเศร้านมอยู่ ปีกว่าแล้วครับ เฮ้ย มันกินนมไปครับ ขึ้นแล้วครับผม สนามวันไหวครับสนามวันไหว เฮ้ย นี่ครับ ขอบคุณ จะขอให้ไงตัว
ขี่รถน้ำหางัวไปเห็นงัวพอโต
เอา อยู่สายบัน
ขี่รถออมทุ่งทำเลอยู่ครับ
เฮ้ย เห็นไหม ไปไป ไปเลยไปไหม เฮ้ย เฮ้ยไป เฮ้ย ไปไหม เฮ้ย นี่ครับเอา ช้าไปแล้ว <coughs> หายไปแต่หมู่เว้นพูนไปอยู่พุ่น งัวเฮาไปอยู่พุ่นอยู่นี่สี่ตัววะ มาแทงได้เอียนสามตัว
แจ้งสาได
สารโศก กับสร้างกับพลส
น้ำบกยัง
น้ำก็มีเนี่ยน้ำเก่ามันนั่นละ เฮ้ย เฮ้ย
ไปหลังงูเห่า
ไปไปไป เฮ้ย เจ้าก็มายางอย่างนี้เนาะ โอ้เด็กๆครับเด็กๆเด็กรัดวัว
ไอคลิปเลย
ไปไปไป
จับไม่ก็ได้ ลงยูทูบเลยลงยูทูบเลย ส่องไหนส่องไหน ฮะ
โอ้แต่พอพันมาอะไรเองครับไปเล่ไปใส่ครับ
หัวดำหัวหน่อยดำส่องได้
เฮ้ยเฮ้ย ให้เมื่อวานเด็ดบ่ได้เอียนนั่นว่าบ้าน สร้างนั่นโซ่ได้สามตัวเสย
จิบไทยอีหลีเอา
ฮะ แท่งมือนี่ เออ
ว่าบักนน
โอ้จัก
นี่ซ้ำนี่อะไรมาซ้ำนี่ละ
แท่งปล่อยมันปล่อยเอียนอีกตัวหนึ่งก็ได้อยู่
ไอ้ มันเคยอยู่ทางคุณหรือว่านี่อยู่คุณ
วางบัววางขึ้นมาวางบายโม่มาเบิ่งเห็นอยู่หน้าปะแต๋วปะนี่อยู่
มันไปนำกันกับหมู่ผมละกับมาแตะพุ่นได้นี่
มันไปลงแรงมันสิพูดไปทางไหน
มันบ่มาเด้มันมาพี่เลยมันตรงมาหนีเลย
มันไปบัดจันทร์หรอ
จังหวะนี่ของผมไปนั่นสี่โต้มานี่แปดกับงัวสายนนตัวหนึ่ง
มันเนี่ย
กับงัวฝรั่งตัวหนึ่ง
ฝรั่ง
<laughs> เออ อ่ะ เดี๋ยวรอครับอ่ะวันนี้ เป็นอันครบแล้วครับงัวเจ้าของครับเนาะขาดของแม่น้อมครับเนาะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับอ่ะรัดงัวก่อนจังน้อยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ